ท่านประธานที่เคารพครับ ในยุคดิจิตอลครับ ประเทศชาติบ้านเมืองเราสูญเสียโอกาสมาก ในการบริหารงานด้านนี้แทนที่จะมาสร้างงานสร้างรายได้สร้างโอกาส ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะลูกหลานเยาวชนที่มีความสนใจเรื่องนี้กลับมีปัญหาอย่างหนักหนาสาหัสครับ Digital Economy หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทางด้านดิจิทัล ท่านประธานครับ ถ้าท่านประธานเห็น ข้อเท็จจริงเห็นปัญหาที่เพื่อนสมาชิกมาบอกแล้วท่านจะตกใจครับ ไม่มีความก้าวหน้า ไม่มีการพัฒนาซ้ำร้ายที่สุดครับ มีกลไกการโกงการหาประโยชน์ จาก ระบบนี้ Hybrid Scam จะมีคนมาพูดต่อครับท่านต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษครับเป็นการฉ้อโกง ธุรกิจหรือกิจกรรมที่ทำบนพื้นฐานของดิจิทัล เรื่องของ call center ต่างๆขอตอบให้ดีก็เลยกันครับเป็นข้อเท็จจริงที่จะซักถาม และมีข้อเสนอเชิงเป็นปัญหาที่จะเสนอท่านเพราะท่านไม่เห็นว่าเป็นปัญหา ท่านประธานที่เคารพครับ รายได้ของประเทศชาติบ้านเมืองเรานะครับความหวังของพี่น้องประชาชนคือภาคการท่องเที่ยว ล้มเหลว หดตัวแน่นอนครับเข้าใจได้ ว่าเกิดจากสถานการณ์โควิด มีการปิดบ้านปิดเมืองแต่ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆทำไม เขากลับมาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดข้อบกพร่องต่างๆในเรื่องนี้นะเพื่อนสมาชิกของผมจะมาบอกในรายละเอียดครับ ท่านประธานที่เคารพ นั่นคือสิ่งที่เป็นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนะครับ มีประเด็นทางด้านอื่นๆที่จะต้องนำเรียนกับท่านประธานด้วยความเคารพก็คือที่เว้นไม่ได้ที่ไม่พูดไม่ได้คือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าประเภทต่างๆข้าวมันสำปะหลังยางพาราอ้อยนะครับพืชหลักของพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นปัญหาหมด ข้อที่จริงครับ ปัญหาครับ จะนำเรียนท่านประธานไปยังท่านนายก ไปยังท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่เราเป็นนำเป็นข้อเสนอแนะ ไปสู่กลไกการแก้ไข ผมพูดมาทั้งหมดท่านประธานสังเกตไหมครับไม่มีประเด็นใดที่จะไปกล่าวหาโจมตีท่านเลย เป็นประเด็นที่เรามุ่งหวังที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างจริงจัง โรคระบาดสัตว์ ที่ผมแถลงนิติ ท่านประธานครับ ทำไมครับ รัฐบาลชุดนี้ รู้ก็รู้ ว่ามันมีการระบาดเข้ามาของ ASF นะครับ โรคอหิวาแอฟริกันในสุกร 2-3 ปีที่ผ่านมาปี 62 63 และ 64 แต่สิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ที่ไม่กล้าบอกนะครับ ที่สมาชิกพวกผมจะบอกกับท่านว่าท่านปกปิด จะถามท่านว่าปกปิดทำไม ปกปิดแล้วพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ใช่ไหม หรือใครได้ประโยชน์ แต่สิ่งที่สำคัญครับสภาแห่งนี้เอาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาเสนอเป็นญัตติก็แล้ว มีข้อเสนอไปยังท่าน รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ถามเป็นกระทู้ถามสดก็แล้ว แต่สิ่งที่ไม่ยอมบอกกับพี่น้องประชาชนไม่ยอมประกาศเลยไม่ยอมประกาศเป็นโรคระบาดครับท่านประธานครับ เพราะอะไร อยากรู้ มีสมาชิกมาคาดคั้นถามท่านอย่างแน่นอนเพราะอะไรท่านไม่ยอมประกาศเป็นโรคระบาด มันจะเสียหายมากกว่าท่านไม่ประกาศ หรือไม่อย่างไร ใครได้ประโยชน์ ความอ่อนด้อยความผิดพลาดความบกพร่องในการบริหารการแผ่นดินของท่านในเรื่องพวกนี้นะครับ จะถูกเพื่อนสมาชิกชี้ให้เห็น แจ้งให้เป็นเลยครับว่าใครได้ใครเสียประโยชน์อย่างไรกรณีที่เขาจะเสนอแนะปัญหาเพราะท่านเองไม่เห็นเป็นปัญหาเขาจึงต้องเสนอแนะ ให้ท่านเป็นธรรมันแก้ไข ท่านประธานที่เคารพครับ ผลสืบเนื่องจากที่เราอภิปรายไม่วางใจมา2 ครั้ง อภิปรายตามญัตติเปิดอภิปรายทั่วไป152 2 ครั้ง เรื่องนี้ก็ต้องมาครับ โรคระบาดคนคือโควิด แต่แน่นอนครับ สิ่งที่พวกเราจะเสนอเป็นข้อเท็จจริงเสนอแน่เป็นปัญหาเนี่ยไม่ใช่ประเด็นเดิมๆครับ เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นขนาดนี้เนี่ย เราเห็นว่ามันเป็นความผิดพลาดบกพร่องในการบริหารราชการแผ่นดินของท่าน ท่านตั้งสบคขึ้นมาตั้งสบสขึ้นมาศูนย์บริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉินด้านโควิด ศูนย์บริการสถานฉุกเฉินด้านเศรษฐกิจ แล้วท่านได้อะไรครับกลไกการบริหารราชการของท่านเป็นอย่างนั้นเนี่ยขณะนี้ก็ยังอยู่ ท่านไม่เห็นปัญหา ทำไมครับ การระบาดของโควิดมันจึงถึงยังอยู่จนถึงปัจจุบัน 14,000 15,000 ต่อวันขณะนี้จริงอยู่ครับ ท่านอาจจะมีโชคช่วยเพราะว่าท่านอาศัยเกาะโรค เพื่อดำรงอยู่ ท่านก็เลยเลี้ยงโรคเลี้ยงไข้ ผมไม่ได้กล่าวหานะครับนั่นคือข้อที่จริงที่ปรากฏขึ้น โชคดีที่โอมิครอนเข้ามาครับมาช่วยชีวิตท่านไว้ มาช่วยชีวิตท่านไว้ แต่ผลการบริหารการแผ่นดินการจัดหาวัคซีนวัคซีนที่ไร้ประสิทธิภาพการฉีดที่ล่าช้าบูสเตอร์ขนาดนี้ได้เท่าไหร่จะมีคนมาถามท่านนะเตรียมตอบให้ดีนะ ท่านประธานครับ ของผมนี่4เข็มเต็มแขนฮะ4เข็มเต็มแขน อายุ59 11เดือนซีโนแวค2เข็ม อายุเลย60ก็ยังเป็นซีโนแวคอยู่นะครับ เพราะคาบเกี่ยวอายุผม booster ด้วยแอสตราเซเนกาของสภาเราผมต้องขอบคุณที่สภาเป็นห่วงเป็นใยสมาชิกนะครับ แต่พอโอมิครอนเข้ามาผมต้องขวนขวายหา สิ่งที่จะมาคุ้มครองป้องกันชีวิตผมไว้ ช่วยเหลือตนเองครับโดยการไปจัดหาโมเดอร์นามา แพงก็ต้องจ่าย จำเป็นก็ต้องฉีดครับแม้ว่าหลายคนแพ้มากครับโมเดอร์นาไข้ไป 2-3 อาทิตย์ แต่โชคดีผมไม่แพ้จำเป็นต้อง booster หลังจากที่ผมได้แอสตราเซเนกาไปได้ไป5 สัปดาห์ ก็เชื่อครับว่า ทางศูนย์ บริการทางการแพทย์ ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับวัคซีนบอกว่าจำเป็น เกิน4 อาทิตย์ก็ booster ได้เพราะสถานการณ์ไม่ไว้วางใจ4เข็มเต็มแขนจริงๆฮะ แต่มันเต็มแขนขนาดนี้ เดิมเราหาวัคซีนแทบไม่เจอแต่ทำไมขณะนี้วัคซีนล้นเมือง มันเกิดจากอะไรท่านประธานครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นข้อที่จริงต้องถาม มันต้องถามท่านประธานครับ แต่ไม่ถามเปล่าแล้วครับ เพราะท่านไม่รู้เป็นปัญหาเราก็เสนอแนะให้ท่านว่านี่คือปัญหานะ ไปแก้อย่างนี้นะเหตุเกิดอย่างนี้นะ ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานครับนั่นคือ เป้าที่ผมชี้ไว้ และจะทำให้ท่านรัฐมนตรีได้ตาสว่างได้เห็นว่ามันเป็นจริง เป็นข้อเท็จจริงที่เป็นจริง ที่ต้องร่วมมือร่วมแรงกันร่วมใจกันแก้ไขปัญหา ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมจะนำเรียนท่านประธานเป็นประเด็นที่จะเป็นเป้าต่อไปคือเรื่องของ ความล้มเหลววิกฤตทางด้านการเมือง มันมีความผิดพลาดบกพร่องในมิติทางการเมืองอย่างมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพของการสร้างธุรกิจการเมือง ที่เกิดขึ้น สภาเสื่อม กินกล้วย ฉีดวัคซีน 20-30 ล้าน รับเงินเดือนประจำเดือน 200,000 300,000 ต่างๆที่มีข่าวอยู่ในสังคมกันแต่นี่คือข้อสงสัยครับข้อสงสัยคือข้อที่จริงที่ปรากฏขึ้น ต้องตอบนะครับ ต้องตอบท่านประธานครับฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่า ทำไม ท่านให้ภาพเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมต้องแจกกล้วย แจกกล้วยแล้วทำให้การปฏิรูปการเมืองที่ท่านเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมันล้มเหลว ก่อปัญหาไปสู่เรื่องอย่างอื่นอย่าง ทั่วหน้าอย่างครบวงจร การเมืองเศรษฐกิจสังคม นะครับเป็นปัญหาไปหมดในประเทศนี้ ท่านประธานครับ ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในมิติทางการเมืองซึ่งผมจะลงรายละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมกล่าวประเด็นที่เป็นเรื่องที่ต้อง แจ้งต่อท่านประธานไปผมจะกลับมาประเด็นเรื่องการเมือง ท่านประธานครับปัญหาอื่นๆที่เกิดจากความผิดพลาดบกพร่อง การประมงครับ ผมแถลงในญัตติ เรื่องนี้ต้องถามท่านจริงๆครับ ว่า ทำไม ท่านต้องออกพระราชกำหนดการประมงปี 2558 ท่านออกไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คำตอบท่านแก้ใบเหลืองครับ ท่านแก้ใบเหลืองจากเรื่องของ IUU เป็นการประมงที่ทำผิดกฎหมาย I ตัวแรกคือ illegal ขออนุญาตท่านประธานใช้ภาษาอังกฤษครับ U ตัวแรก U ตัวที่สองคือ unreported ไม่รายงาน U ตัวที่สามคือ unregulated ไม่ควบคุมเป็นการประมงที่ทำผิดกฎหมายไม่รายงานไร้การควบคุม EU หรือคนที่เกี่ยวข้องเขาเลยชี้หน้าท่านว่าใบเหลืองนะ ถ้าไม่แก้ปัญหา จะให้ใบเหลือง ให้ใบเหลืองมาแล้วครับถ้าไม่แก้ปัญหาให้ใบแดงท่านไปออกพระราชกำหนดการประมงปี 2558 สมัยที่ท่านเป็นรัฐบาลคสช.อาศัยอำนาจผ่านสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ออกพรก.ว่าด้วยการประมงออกมาก่อเกิดปัญหาอย่างมากมายท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ การแก้เรื่อง การประมงทำผิดกฎหมายไร้การรายงานไร้การควบคุมไร้การ ตรวจสอบ นะครับ ทำให้ ท่าน ได้ปกป้องการส่งออก สินค้าประมงไป EU เนี่ยปีละ 5,000 ล้าน แต่ผลของการกระทำของท่านนะครับ ผู้เกี่ยวข้องผู้ประกอบการประมงพี่น้องประชาชนเสียหายประเทศชาติเสียหายปีละ 200,000 ล้าน คิดคณิตศาสตร์ง่ายๆอย่างนี้เนี่ย ถ้าใช้สมองใช้สติปัญญาไตร่ตรองอย่างรอบคอบเนี่ยผมว่าพรกประมงของท่านตรงนั้นท่านไม่กล้าออกหรอกครับ ไม่คุ้มครับ ส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบันซึ่งเพื่อนสมาชิกผมจะมาลงรายละเอียดให้ อันนี้ผมเอาคร่าวๆประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ การแก้ปัญหา พี่น้องชาวประมงสมาคมประมงพยายามเสนอขอแก้กฎหมายยื่นร่างกฎหมายเข้าไป ท่านประธานทราบไหมครับถูกตีตกหมดครับ เป็นกฎหมายการเงินท่านนายกรัฐมนตรีไม่ยอมเซ็น เข้าสู่สภา ซึ่งรายละเอียดเรื่องการเสนอกฎหมายผมจะขยายไปในภาคการเมือง ที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้ ท่านประธานที่เคารพครับการศึกษาที่ล้มเหลวเราพูดครับ เรื่องของ การทุจริตคอร์รัปชันที่ผมได้นำเรียนไปแล้ว บอกโจทย์เลยครับ สายสีส้ม สายสีเขียวท่านเตรียมตอบไว้ เรื่องยาเสพติด ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมได้ชี้เป้าและเพื่อนสมาชิกของผมจะได้เข้าไปดูในรายละเอียด ยิงเป้าให้ท่านเห็นจะจบด้วยการสรุปจบของท่านประธานวิปดร.สุรินทร์คลังแสงครับ ไม่ถึงกับเก็บศพหรอกครับแต่หามขึ้นส่ง หามใส่รถ ฉุกเฉินเข้าสู่ ICU ถ้าท่านไม่แก้นะครับ ตามที่เราเสนอแนะเนี่ย พฤษภาครับ เก็บศพได้ พฤษภาเราจะเก็บศพเลย ท่านประธานครับ สิ่งที่ผมนำเรียนท่านประธานเวลาผมเหลืออยู่13นาทีผมจะแจ้งให้ท่านเห็นว่า ในข้อเสนอ ของเพื่อนสมาชิกผม จะนำเรียนเรื่องของเหตุของปัญหาครับและวิธีแก้ แต่ผมจะสรุปคร่าวๆเป็นประเด็นใหญ่เอาไว้ ไม่ลงรายละเอียดแต่นี่คือ สิ่งที่เป็นปัญหากับประเทศชาติบ้านเมืองนี้จริงๆแพง ทั้งแผ่นดิน จน ทั้งแผ่นดิน พังทั้งแผ่นดินเพราะอะไรครับท่านประธานครับ แพงจนพังทั้งแผ่นดิน เกิดจาก สิ่งที่ผมจะเรียนท่านประธานคือเรื่องวิกฤตทางการเมืองครับ เหตุของปัญหาอยู่ที่การเมือง การเข้าสู่อำนาจของท่าน ผมไม่ขยายความต่อทุกคนรู้หมดครับ ท่านยึดอำนาจเข้ามาเป็นรัฐบาลคสช. มุ่งสืบทอดอำนาจวาง โครงสร้างทางด้านกฎหมายเรื่องรัฐธรรมนูญเอาไว้ เพื่อจะสืบทอดอำนาจ ใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญบอกว่ามีการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตย เข้าสู่อำนาจ แต่กลไกนั้นท่านก็เขียนไว้ว่าท่านจะอยู่ในอำนาจอย่างต่อไปอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นกลไกของเปลี่ยน สภา ระบบรัฐสภาเรา จากสภาคู่เป็นสภาเดี่ยวท่านก็ยอมทำ โดยอ้างบอกว่าพิจารณากฎหมายปฏิรูป ท่านจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นรัฐธรรมนูญที่มีรัฐธรรมนูญสองฉบับอยู่ในฉบับเดียวกัน บังคับใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับท่านมากที่สุด ได้ประโยชน์กับท่านมากที่สุด การใช้อำนาจหลังจากที่ท่านได้อำนาจมาแล้วนะ อย่างไม่ชอบธรรมเอื้อพวกพ้องเห็นแก่ประโยชน์ ไม่เคยเห็นหัวพี่น้องประชาชนทำให้เกิดปัญหา เกิดวิกฤต ถ้าท่านใช้อำนาจที่ถูกต้องนะครับแพงจนพังทั้งแผ่นดินจะไม่เกิดขึ้นนะ พี่น้องประชาชนจะไม่ยากเดือดร้อนถึงขนาดนี้ และที่สำคัญท่านประธานครับระบบการตรวจสอบการใช้อำนาจ บิดเบี้ยว บิดเบือน โดยเฉพาะสภาของเราที่มีหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินทำหน้าที่ได้อย่างยากลำบาก ปัญหาเหล่านี้แหละครับมันเป็นปัญหาภาคการเมือง เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างอยู่ที่ตัวรัฐธรรมนูญ ผมนำเรียนท่านประธานครับปัญหาหลักคือตัวรัฐธรรมนูญ ที่ส่งผลมาถึงปัจจุบัน การใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญส่งผลมาถึงปัจจุบันและการตรวจสอบการใช้อำนาจถึงปัจจุบันองค์กรอิสระต่างๆ เป็นปัญหาทุกอย่างครับ นี่คือเหตุของปัญหาครับ ท่านประธานที่เคารพครับ การตรวจสอบการควบคุมการบริหารการแผ่นดินเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เสถียรภาพรัฐบาลในขณะนี้จากผลพวงของการที่ท่านต้องการสืบทอดอำนาจเขียนรัฐธรรมนูญมาอย่างนั้น ทำให้ท่านได้เสียงข้างมากอย่างง่อนแง่น อย่างไม่มีเสถียรภาพ ตัวเลขการเลือกตั้งปี 62 ท่านรวมเสียงได้255 เสียงครับ เกินกึ่งไปแค่5เสียง ท่านก็ใช้กลไกที่บัญญัติในรัฐธรรมนูญบัญญัติในไว้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง จัดการรวบรวม ด้วยวิถีทางทุกวิถีที่จะทำให้ท่านมีเสียงข้างมากได้จนขึ้นไปถึง275เสียง รัฐธรรมนูญเปิดโอกาสบัตรใบเดียวมีพรรคที่มีเสียง ขนาดเล็กเข้ามาในสภา ท่านก็เชื้อเชิญเข้ามา ผมไม่ว่านะครับท่านทำได้ แต่กลไกอย่างนั้นมันบังคับให้หลายพรรคการเมืองต้องจำยอมครับ เขามีหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงจะไปอยู่อะไรจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเขาคำนึงมาก ถ้าไปอยู่กับรัฐบาลเขาคิดว่าเขาจะทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนได้ผมชื่นชมนะครับ เขาต้องทำอย่างนั้นแต่นั่นคือกับดักของการเข้าสู่อำนาจ เสมือนดีแต่ท่านทำลายล้างประชาธิปไตยครับ ผมกล่าวหาท่านเลยว่าทำลายล้างประชาธิปไตยแม้ไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับแต่สิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นข้อเท็จจริงอย่างนั้นจริงๆเสมือนดีแต่ท่านทำลายล้างประชาธิปไตยเพราะอะไรครับ เพราะการที่ท่านพยายามรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาด้วยวิธีการที่ไม่ชอบธรรม มีเงื่อนงำก็ยุบพรรคเขาเพื่อกวาดต้อนสสเข้ามาอยู่เป็นภาครัฐบาล ไม่ทำลายได้ ถ้าไม่ทำลายล้างประชาธิปไตยคืออะไรครับ ยุบพรรคเขาได้สสมาเยอะ เดิมเขามี80นี่คือวิธีการที่เกิดขึ้นในที่เป็นข้อเท็จจริงในขณะนี้ ท่านประธานครับ สิ่งเหล่านี้คือต้นเหตุของปัญหา เมื่อรวบรวมมาอย่างนี้เนี่ยเสถียรภาพของรัฐบาลผ่านกลไกของระบบรัฐสภาเรา เป็นเหมือนเห็นอยู่ เป็นเหมือนเห็นอยู่ครับขณะนี้ การประชุมทุกครั้งที่ผ่านมาหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อ 4 กันยาปี 2564 63 องค์ประชุมของฝ่ายรัฐบาลมีไม่เคยถึง กึ่งหนึ่งของที่ประชุม 238 ไม่เคยถึง เมื่อไม่เคยถึงแล้วเนี่ยมันเกิดวิกฤตมีความขัดแย้ง มีการแข่งแย่งมีการแบ่งอำนาจกันในพรรคร่วมรัฐบาล แน่นอนครับถ้าเขาอยู่ไม่ได้เขาต้องแสดงออกเพื่อหาจุดยืนและผมก็เชื่อว่าเขาจะทำเพื่อประชาชนนะครับที่เขาทำอย่างนั้น เพราะอะไรครับ นอกจากระบบการเข้าสู่อำนาจการใช้อำนาจการตรวจสอบ การใช้อำนาจมีปัญหาแล้วเนี่ย ผลพวงที่แย่ที่สุดก็คือได้ผู้บริหารที่มีความสามารถที่ด้อยที่สุดครับ ไร้ความสามารถเข้ามาทำงานก็เลยเกิดปัญหา อันนี้ผมพูดความจริงตรงๆนะครับ กับเรียนท่านนายกกับเรียนท่านประธานผ่านไปยังนายกครับผมทำหน้าที่นะครับขณะนี้ผมทำหน้าที่เป็นยักษ์ครับ ต้องบอกกับท่านประธานอย่างนี้จริงๆผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีท่านเข้าใจครับ ผมได้มีโอกาสได้สัมผัสพูดคุยกับท่านผม รู้สึก ภาพของท่านในขณะนั้นน่ะเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นมาก รับผิดชอบเมตตา แต่แปลกมากครับท่านเวลาท่านบริหารราชการแผ่นดินกับไร้ซึ่งความเมตตาไร้ความเยื่อใยต่อมนุษยชาติไร้ จิตสำนึกที่เป็นมนุษยชาติต่อพี่น้องประชาชนคนไทยผมงงมาก ท่านอาจจะไม่รู้ตัวครับท่านนั่นแหละฮะ ด้วยวิธีการอย่างนั้นน่ะท่านคือตัวปัญหา เราได้นักบริหารที่เป็นปัญหาเลยสร้างปัญหาแพงจนพังทั้งแผ่นดิน ท่านประธานครับ เสถียรภาพในรัฐบาลในระบบรัฐสภามีไม่ถึงกึ่งเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่พวกผมต้องทำนะครับในฝ่ายค้านเนี่ย ต้องพยายามบอกกับท่านประธานว่าองค์ประชุมเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะ ถ้าท่านไม่เป็นองค์ประชุมเราจะเป็นระบบรัฐสภาได้อย่างไรครับเราเป็นเสียงข้างมาก ระบบรัฐสภาคือปกครองด้วยเสียงข้างมากครับเคารพสิทธิเสียงข้างน้อย แต่ฝ่ายค้านกลับถูกกล่าวหาว่าไม่ทำหน้าที่ ไร้จริยธรรมผมไม่ถือนะครับ เรามั่นใจว่านี่คือการทำหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลถ้าระบบสภาไปอย่างนี้มันไปไม่รอดครับ การที่สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลปลีกตัวออกมาและมีความเป็นเอกภาพเป็นเอกเทศในการจะต่อสู้เขาต้องการบอกไงครับท่านว่าท่านไม่ควรอยู่ในอำนาจต่อไปอีกแล้ว เขาพร้อมที่มาอยู่กับฝ่ายค้านในการลงมติ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในเดือนพฤษภาที่ผ่านมา ท่านประธานครับ นั่นคือต้นเหตุของปัญหา ต้นเหตุของปัญหา เมื่อเรารู้ปัญหาเนี่ย มันมีต้นเหตุอย่างนี้เราต้องแก้ไขครับ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องขออนุญาตย้อนไปบอกท่านประธานอีกเรื่องหนึ่งนะที่มันคาใจพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างมากก็คือปัญหาเรื่องน้ำมันแพงซึ่งอยู่ในหัวใจท่านนายกด้วย ท่านเปรยกับผมเลยครับ ว่าท่านเป็นห่วงมากเรื่องน้ำมันผมก็เห็นด้วยกับท่านนะครับปัญหาน้ำมันนี่มันเป็นปัญหาอย่างแน่นอน แต่กลไกที่ท่านใช้จัดการขณะนี้คืออะไรครับลดทำไมเบนซิน ลดทำไมครับค่าภาษี33 บาทสำหรับดีเซล เป็นสิ่งที่สมาชิกเราจะถามท่านอย่างชัดเจนครับว่าโครงสร้าง ราคาน้ำมันการบริหารจัดการน้ำมันนะมันผิดพลาดบกพร่องอยู่ตรงไหนอย่างไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ท่านประธานเชื่อไหมครับ ด้วยวิธีคิดที่ผิด ด้วยสมมติฐานที่ผิดเนี่ย มันเป็นการทำลายพี่น้องประชาชนผมยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องน้ำมันนะครับขณะนี้เนี่ยคนใช้เบนซินนะครับ เป็นคนจน ชนชั้นกลางขี่มอเตอร์ไซค์21 ล้านคัน ใช้เบนซินครับ เครื่องจักรกลเกษตรส่วนใหญ่เบนซินครับ แน่นอนครับรถบรรทุกภาคการขนส่ง เป็นดีเซล และท่านประธานทราบไหมครับซุปเปอร์คาร์ รถหรูต่างๆดีเซลหมดเลยครับ จริงอยู่ครับว่าสัดส่วนการใช้ใน1 ต่อ 2 63 ล้านกับ30 ล้านลิตร ต่อวัน ดีเซล63 ล้านต่อวัน เบนซินประมาณ30 ล้านต่อวันกึ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่ท่านทำก็คือว่า เมื่อท่านไปดูแล ดีเซลท่านมาเพิ่มเบนซินนั่นคือผลักภาระให้คนจนเอาคนจนไปอุ้มคนรวย ตอบให้ดีนะครับ เรื่องนี้ตอบให้ดีท่านตอบไม่ดีเนี่ยมันจะส่งผลถึง พฤษภา151ครับอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างแน่นอน เดือดร้อนกันมากครับ ท่านอ้างได้ว่าสินค้าราคาแพงเนี่ยเพราะน้ำมันมันแพงที่ผมบอกว่า cost push นะครับ แต่ท่านนายกบอกว่าเงินเฟ้อเพราะของมันแพง เดี๋ยวเขาจะมาบอกท่านนะครับมันจริงหรือเปล่าที่ท่านพูดท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ย เหตุของปัญหาคือระบบการเมืองที่ล้มเหลว ต้องแก้ที่การเมือง เรื่องแรกที่อยากเสนอครับ แล้วมีข้อเสนอในเพื่อนสมาชิกผมด้วยเนี่ย ท่านจะยอมที่จะให้แก้รัฐธรรมนูญไหม เพราะเราพยายามมาหลายครั้งท่านตีตกตลอด ท่านจะยอมไหมครับแก้เชิงโครงสร้างคือแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง แต่ผมมั่นใจว่าท่านไม่แก้แน่เพราะ กฎหมายสำคัญสำคัญที่เราเสนอเข้ามาถูกตีตกหมดครับด้วยกระบวนการต่างๆนานาผมกลับมาย้ำกฎหมายภาคประชาชน กฎหมายของสสถ้าเป็นการเงินตีตกโดยท่านนายกครับไม่เซ็นนะ ถ้าไม่ใช่การเงินเข้าสู่สภาอุ้มไปดองนะ อุ้มไปดอง ตัดตอนแต่ต้นโดยท่านนายกครับเป็นการเงินถ้าโผล่มาสภาขออุ้มหายไปดองไว้ก่อน60วัน นี่เป็นส่วนหนึ่งครับที่เราไม่อยากเป็นองค์ประชุมให้ท่านเพราะว่าถ้าเราเป็นองค์ประชุมแล้วองค์ประชุมพร้อมปุ๊บครบปุ๊บเนี่ยท่านจะใช้เสียงข้างมากท่านโหวตเอากฎหมายเราไปดองทันทีเลย เราก็อยากต่อรองว่าถ้าเราเป็นองค์ให้เนี่ยท่านรับกฎหมายเราได้ไหมท่านจะตีตกเราไม่ว่าเราจะได้ทำใหม่ เสนอใหม่เร็วกว่า นี่คือสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะท่านประธาน ต้องแก้ตรงนี้ครับ และที่สำคัญท่านประธานครับด้วยความเคารพนะครับ ที่ผมมาพูดมาทั้งหมดเนี่ย ปัญหาเชิงโครงสร้างอยู่ในกระดาษ แต่พฤติการพฤติกรรมความสามารถในการบริหารและการแผ่นดินเป็นของตัวท่านนายกรัฐมนตรี ผมไม่โทษ คณะรัฐมนตรีท่านอื่นนะครับ เพราะกลไกการบริหารการแผ่นดินของท่านท่านแต่เป็นคสช.มา ท่านใช้อำนาจพิเศษบริหารและการแผ่นดินมาตลอดม.44 พรก.ฉุกเฉิน ท่านประกาศใช้มาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในชีวิตของการเป็นผู้บริหารของท่านในระบบรัฐสภาระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุข ท่านบริหารด้วยอำนาจพิเศษที่เราเรียกว่าเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเผด็จการนะท่านประธาน ถ้าท่านไม่แก้ตรงนี้เนี่ยบ้านนี้เมืองนี้อยู่ต่อไปไม่ได้ครับมันจะพัง พังทั้งแผ่นดินท่านประธานครับ ก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับโดยสรุป สิ่งที่ ฝ่ายค้าน จะเสนอ ที่เป็นปัญหาก็เป็นข้อเสนอแนะ เพื่อแก้ปัญหาทางด้านมิติทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเราก็มีข้อเสนออย่างชัดเจนครับท่านประธานครับถ้าไม่แก้ที่ต้นเหตุ คือตัวท่านนายกครับ หยุดเถอะครับหยุดไม่ให้ประเทศนี้เลือดไหลออกจนซีดจนตายไป หยุดเถอะครับ หยุดทรมานพี่น้องประชาชน สร้างโอกาสให้เขาลืมตาอ้าปากได้ สิ่งที่จะหยุดได้คือตัวท่านนายกครับ ผมมีความมั่นใจครับผมสัมผัสท่านใกล้ๆเนี่ย สิ่งที่ผมสัมผัสได้คือท่านรักประเทศครับ ท่านรักพี่น้องประชาชนครับแต่ท่านรักไม่ถูกท่านเองฮะ วิธีการรักของท่านไม่ชอบ แต่จิตใจท่านรัก เพราะฉะนั้นผมอยากเอาจิตใจดีๆของท่านครับมามองดูตัวท่านเองบอกกับตัวท่านเองว่า ฉันจะทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนในประเทศชาติบ้านเมืองให้ดีที่สุดโดยการประกาศว่าขอออกจากตำแหน่งนี้ จะด้วยการลาออกก็ได้นะท่านประธาน แก้ปัญหาได้เร็วครับ มีครม.ชุดใหม่เข้ามาทำให้สภาเข้มแข็งครับ หรือดีที่สุดก็คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนครับ ประกาศยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่ ขึ้นกับประชาชนว่าจะมอบอำนาจให้ใครไปบริหารประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปนั่นคือการแก้ปัญหาโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แพงจนพังทั้งแผ่นดินก็จะแก้ปัญหาได้ ขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ